ทำอย่างไร คนที่มีมากมายจะทำอย่างไรต่างคนก็มีความต่างในวันที่เราจะทำให้มันเปลี่ยนไปในวันที่เราได้พร้อมมาอยู่ด้วยกันจะเป็นอย่างไรหากรวมได้เป็นหนึ่งเดียวเจอกันเรามันรวมกันแล้วมันยิ่งใหญ่จะเป็นอย่างไรถ้าคนที่มีมากมายมารวมพลังเพื่อสร้างในสิ่งที่ฝัน
จุดหมายเดียวกัน จะไกลแสนไกลแค่ไหน ก็พร้อมยอมเหนื่อยไป ด้วยกัน
ได้โปรดมามันอีกครั้งรวมกันสู่โลกเดียวกันจุดหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง
ทุกคนพร้อมยอมเหนื่อยเพื่อวันยิ่งใหญ่
ระเบิดพลังแห่งฝันรวมกันสู่โลกเดียวกันและพร้อมมามันอีกมากมาย
พร้อมมาฝันรวมกันแล้วมันใหญ่มาก
เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราผูกพันเป็นประสบการณ์ที่มีพลังยิ่งใหญ่ออกมาออกมาเปลี่ยนแปลงให้โลกเปลี่ยนไปมารวมพลังและเชื่อในสิ่งที่ฝัน
จุดหมายเดียวกัน มาทำให้เป็นอย่างฝัน
ฝนตกฝนตก
พร้อมยอม
ตาจะตื่น ไทเกอร์ซิตี้อันนี้เป็นเวทีอะไรวะชิงช้าเวทีใหญ่ ไอ้สองคนนี้ ลอยลอยลอย เวทีวัวตลาดสามย่าน ตกหลบฝนกัน
มันอีกครั้ง
โหแม่งเม็ดเบิ่มเลย โอ้ยอย่าตีกู มองไม่เห็นหรอกมันน่าจะมีเวทีใหญ่ให้ดู เราอยาก
ฉันท้อแท้ฉันที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งฉันกี่ครั้งยังฝันไหวแม้ฉันล้มฉันยังคงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ ท้อแท้ฉันที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งฉันกี่ครั้งยังฝันไหวแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ